อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
You make me.
เปิดประวัติไฮโซแชมป์ จิรัฏร์นักธุรกิจหนุ่มขวัญใจสาวๆ กลายเป็นคนที่ได้รับความสนใจอย่างมากในนาทีนี้สำหรับนักธุรกิจหนุ่มคลื่นลูกใหม่อย่างแชมป์ จิรัฏร์เพชรนันทวงศ์หลังเจ้าตัวมีประเด็นข่าวร้อนๆอย่างต่อเนื่องทั้งกรณีตกเป็นข่าวว่าเป็นหวานใจคนใหม่ของดาราสาวน้ำหวานเดอะเฟสรวมทั้งประเด็นล่าสุดกับนักแสดงอารมณ์ดีอย่างรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นสำหรับแชมป์ จิรัฏร์หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อไฮโซแชมป์นั้นเป็นทายาทคนโตของดรวรชาติและคุณอำไพพันธ์พันคงชื่นครอบครัวหนุ่มแชมป์ทำธุรกิจหลายอย่างอาทิธุรกิจด้านโรงแรมอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจอะไหล่เครื่องบินเป็นต้นด้านการศึกษาหนุ่มเจ้าเสน่ห์คนนี้สำเร็จการศึกษาในด้านบริหารธุรกิจจาก University College of London ประเทศอังกฤษนอกจากครอบครัวและการศึกษาที่เพียบพร้อมแล้วหนุ่มคนนี้ยังรักเสียงเพลงและรักเสียงดนตรีเป็นที่สุดโดยรับหน้าที่จัดงานคอนเสิร์ตมาแล้วหลายรายการด้านของสะสมที่รักคือรถยนต์และรถสปอร์ตโดยปัจจุบันแชมป์มีรถในครอบครองหลายสิบคันเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ